สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคน สบายดียามบ่ายๆเด้อพี่น้อง ดีแต่แดดบดพี่น้องเอ้ย ออกมาหน้ากับหลิงๆถูก เอ้ยหลิงๆอยากฮดไอ้ เบี้ยไผ่ เอ้ยหลิงอยากฮดเบี้ยไผ่เนาะที่ออกมาพากันออกมาปลูกมันเนาะพี่น้อง แม่ลิงก็ปลูกจังสี่เลยพี่น้อง ยังบ่ทันได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยซ้ำเดี๋ยวจะออกมาปลูกเมดยังใส่ปุ๋ยเอ้ยจะเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่ เอาฝุ่นคอกมาใส่เนาะ <laughs> ดึงบ่ไป <laughs> ดึงบ่ไปวะลูก วางหันเพิ่นดึงไส้ยาง ดึงไส้ยางมันค่าก่อนนั้น ดินพี่น้อง ล่มเห็ดปัง <laughs> เสือบเปียกมืดผู้หลังๆล่มเห็ดปังง่างย่าง ดึงไป เออเก่งเก่งคน ร้อยเห็นอยู่เบี้ยมันนี่ มันออกเลยได้นี่ เห็นอยู่แหนงมันนี่ แน่ตัวอีร้อยปลูกได้นี่นะ ตัวลิงปลูกนั่น
ไม่ได้หดน้ำใส่มันต้องเจ็บ
มาหดน้ำคู่มือเด้อบัดนี้ เห็นอยู่
ฮะ
มาหดน้ำมาหดน้ำคู่มือเด้อบัดนี้เด้อ
ตีแม่บอก โดย อันนี้ถ้ามึงเจ็บ
ยัง ใส่อย่างบ่ถึง มื่อนี้ก็พากันออกมาปลูกอีกได้พี่น้อง แม่ลิงเอาอัน เบี้ยหมักส้มโอมาปลูกกับเบี้ยหมักมี่เนาะ เบี้ยหมักส้มโอนะมีหาเบี้ย แล้วอัน เบี้ยหมักมี่ เอามา7เบี้ยพี่น้องมื้อนี้สิมากลนคุ้มใหญ่ๆปลูก เพื่อสิกลนได้เจ็บคุ้มนี่กะ เศร้าเติบเนาะพี่น้องพี่ อันนี้เบี้ยหมักมี่เบี้ยหมักส้มโอ โชคดีแต่ว่ามีอันแดดมันบด แห้งแล้งคักพี่น้องฝนบ่ตก ฝนบ่ตกไผก็ได้กะแซวๆยังแต่แม่ลิงเด้อบ่ทันได้กะค่ะแนวนี้ ลิงว่าสิเอาให้นี่แหละเนาะหรือให้นี่หรือแนวใด
ปล่อยหอยเด้อ
ผ่าห้องหึมหึมพี่น้อง ปลูกแล้วแล้ว ปลูกแล้วแล้ว เรียบร้อยไม่ลิงก้นบ่ได้กว้างเนาะพี่น้องทางนี้ดินจะแข็ง ไม่ลิงบ่มีอันเสียมจกเนาะ เสียมจกเสียมจอบ ใส่แต่เสียมสื่อคุด เลยคุดบ่กว้าง เดี๋ยวสิมาแต่งหนามันใหม่พี่น้อง มาอันเอาขี้ดินบ้องบ้องบ้องไว้แล้วเอาฝุ่นมาใส่
เปียก
ฝุ่นไปฮดฝุ่นต้นผู้ หลิงๆไล่ฮดน้ำลังปลูกแล้วแหละ ไป
แล้วเก่งขนาดไหวดำเลยยับมันเป็นหอย
ผู้
ปล่อยหอย
ก้นฝ้าวพี่น้อง ฝ้าวผ้าห้องผู้ผ้าเริ่มมืดเริ่มมัวมาแหละไปฮดลูกมันแล้ว ผ้าแหลกกำมาแหละ ตอนแรกว่าสิเมื่อเอามาปลูกอีกคือสิบ่รอดดอกหึมหึม ต้นหมักสมโอพี่น้อง มาฮดลูกมาฮด ต้นหมากส้มโอ หมากส้มโอทับทิมพี่น้องส้มโอแดง ดึงมาทอน ฝนฝน ฝน ฝนระวังล้ม โอ้ยไอดากเด้เอาคืนได้ส่งนะ เอาคืนได้ส่งนั่น ฮดฮดปะนี่ ดึงมาพอถึง ดึงมาอีก
ถ้ามันหายมันเป็นขี้ตม
ฮดหลายๆ
ให้ร้ายมันเป็นขี้ตม
ฮดหลายๆโลด
ขี้ตมมาก
ถึกใจแล้วได้ขันขี้ตม ฮดหลายๆให้มันลงหลายๆให้มันอ่าง
นี่มันลงหนีได้เหรอเนี่ย มันลงหนีแม่บุ๋มแม่ก็ งูมา
โดย ฝนมาหะฝนนั่นลงใส่นี่พอดีติดเลย เอามาใส่ต้นนี้น้ำนี่ ปะ คันนั้นยังบ่มืดฟ้ามืดฝนก็เมื่อออกมาปลูกอีก คันมืดฟ้ามืดฝนมาแห้งกับบ่มา มาอยู่น้ำน้อง อย่าเฮ็ดแนวนั้น ไหนจะมาไปเฮ็ดแนวนั้น เจ้ากับนอลิง ได้อย่าไปอมไส้อย่าง พอดีแล้วมาสิลงกระเพาะเพิ่นหมด ไม่ไว้ทอน
จะดักก้น
<laughs> ไว้เด้อผ่าห้องเลยเด้อ พูนไปปลดอยู่พูน โอ้มักคือหยังนี่คันขี้ตม แน่ <laughs> จุใส่รถได้ หาลายเหรียญขี้ตมพี่น้อง คนหัวดีพูนพูนพูน คนหัวดี <laughs> คนหัวดี โอ้ยส่องข่อยสิบ่ติดเหลืองซะบ่ฮะใส่แรงงานเด็กหน่อยนี่ สีเอา เออ เก่ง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 คุณ ให้ใส่หมวกก็บ่ยอมใส่ได้ฮ้อนเพิ่นว่า
มือยันเหือแตก
ยันเหงื่อแตก
ใส่หมวกเหือแตก
บ่ใส่หมวกให้แห้งกันแหมแดด เอาหดดีๆ บ่เต็มจักเทื่อได้ห่ะ
ฝนตกแม่ฝนตกทางนี้ มันตกน้ำไหล
หน้าแหล่หน้าดำค่ะพี่น้องป้าดผู้ หมุนติ้วติ้วติ้ว <laughs> อันนี้จะเป็นเปียกคักอันนี้นะ
เปียกข้ามทอนจากอาบน้ำ เอาไป
ปลูกแล้วก็ลิงลิงฮดแล้วแหละพี่น้องมานั่งเศร้า โอ้ยยังคือมาเมิดแหล่มาทางนั้นบัดนี้ โห เมิดมาทางบ้านแม่ลิงพี่น้อง มาทางในบ้าน เจ้าว่าเฮ็ดสิออกบ่จักย่างไปเบิ่งเฮ็ดบ่ลอยเฮา ย่างไปเบิ่งเฮ็ดหม่องมันเคยออกบ่ ว่าสิเมื่อเอามาปลูกอีกคือสิบ่ได้เมื่อแหละพี่น้อง คือสิบ่ได้เมื่อแหละ มันมืดผ้ามืดพ้นจนน้อยผ้าแตกผ้าแรงไฟดับ เมื่อหาน้องมีบุญ
นะหาเห็ดก่อน
แม่ให้เฮ็ดก่อนบ่
ไปเบิ่งเห็ดก่อน
เบิ่งเฮ็ดก่อนบ่
ลองทำมาให้ เอ้าเอ้ยบอกนะ น้องมีบุญ คอยนั่น ไม่คันอยู่พี่ฮะเดี๋ยวหายเด้อ
กลางเว้นน้องบ่หายดอกกลางเว้นน้องนอน น้องมีบุญเป็นวัยรุ่นเมกา กลางคืนไม่หลับกลางวันนอนอย่างเดียว
บาด หัวดิ
เพราะว่า ประเทศอัน นะกับประเทศเฮามันคนละเวลาเด้ นี่กำลังเสียน กำลังเดึกเขานี่ เฮากำลังสิค่ำ
แม่เบิ่งมาเด้อมาสะนะ
โดย ปาไปเบิ่งเฮ็ดสปาเฮาปะ มาฮอดนี้มิลินก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ไปแล้วสบายดีสบายดี